เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะมีความสงสัยว่าในการที่เราจะแต่งกิ่งประธานหรือกิ่งใหญ่ของทุเรียนนั้นในหนึ่งปีนี้เราจะแต่งกี่ครั้งนะครับสำหรับของเราที่สวนของเรานั้นก็ได้สังเกตมา อยู่หลายปีนะครับเราก็พอที่จะสรุปได้ว่าการแต่งกิ่งใหญ่หรือกิ่งประธานของต้นทุเรียนที่มีอายุขนาดนี้อายุขนาดนี้ก็คือเจ็ดปีนะครับเราแต่งเพียงครั้งเดียวในหนึ่งปีเราทำการทดลองนะแล้วก็คำว่าแต่งครั้งเดียวในหนึ่งปีนั้นจะแต่งในช่วงใดก็แต่งได้แต่ว่าช่วงที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงหลังจากที่ตัดลูกทุเรียนไปแล้วนะครับเมื่อเราตัดลูกทุเรียนออกไปแล้วเราก็ดำเนินการแต่งกิ่งประธานแต่งกิ่งอะไรให้เสร็จไปในทีเดียวไปเลยหลังจากนั้นก็ถึงขวบปีหน้าเราถึงจะมีโอกาสจะได้แต่งอีกแต่ถ้าหากว่าต้นใดก็ตามที่ กิ่งประธานของเขามีความเหมาะสมเพียงพอแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องได้ตัดแต่งกิ่ง ประธานอีกแล้วคือในหนึ่งต้นเนี่ย ต้นนี้ อายุเจ็ดปีนี่เราก็จะมีกิ่งเหลืออยู่บนต้นก็ประมาณสักไม่เกินยี่สิบห้ากิ่งนะครับ เราก็จะบริหารไปเรื่อยๆในที่สุดเข้าปีที่เจ็ดที่แปดที่เก้าเป็นต้นไปแล้วกิ่งที่เหลือมันก็จะมีความใหญ่อวบเหมาะสมแล้วก็เกิดช่องว่างพอที่จะให้กิ่งแต่ละกิ่งนั้นเขาได้รับแสงแดดมากที่สุดนะครับนั่นก็คืออีกแนวทางหนึ่งในการที่จะดูแลต้นทุเรียนและก็ กิ่งต่างๆที่เขาเหลืออยู่นั้นให้มีความเหมาะสมในการได้รับแสงแดดที่ ถูกทุกด้านนะครับ ทีนี้การแต่งกิ่งแขนงก็เช่นกันกิ่งแขนงนี่เราจะแต่งตามรอบใบคือในหนึ่งปีนั้น เราสังเกตดูแล้วรอบใบในการแตก ใบของทุเรียนเขาจะมีประมาณ สี่ครั้งต่อหนึ่งปีก็คือสามเดือนนะครับสามเดือนเรามีการแต่งครั้งหนึ่งคือก่อนที่เราจะแต่งกิ่งแขนงนั้นให้เราดูที่ใบรอบนอกคือใบสุดท้ายเนี่ยเขามีความแก่เขียวเข้มแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยใบรอบนอกใบชุดสุดท้ายเนี่ยเขาแก่เขียวเข้มแบบนี้แล้วเราถึงจะมีการแต่งกิ่งแขนงด้านในเพราะนั้นการแต่งกิ่งแขนงด้านในเนี่ยมันจะใช้เวลาหนึ่งรอบสามเดือนหนึ่งปีก็ประมาณสี่ครั้งยกเว้นครั้งสุดท้ายที่เราจะเอาดอกซึ่งต้นนี้ใน ในการแต่งกิ่งแขนงหรือแต่งกิ่ง ต่างๆเนี่ยคิดว่า ประมาณสักเดือนพฤศจิกายนเราจะแต่งเป็นครั้งสุดท้ายพอเข้าเดือนธันวาคมก็ออกดอกนี่คือสถิติเดิมของทุเรียนที่สวนของเราที่เคยมีมานะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ขณะนี้กำลังแตกใบอ่อนออกมาชุดนี้ถือเราถือว่าเป็น ใบหนึ่งชุดหนึ่งประจำปีนี้ เนื่องจากว่าดอกของทุเรียนต้นนี้ได้ร่วงหมดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ คือเขาบานออกมาแล้วก็มาเป็นหางแย้ ในที่สุดหางแย้ก็ร่วงไปทั้งหมด เนื่องจากว่าสภาพความสมบูรณ์ของต้นไม่เพียงพอรวมทั้งมีการแตกยอดอ่อนออกมาแบบอลังการอย่างนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรเราจะสะสมความสมบูรณ์เหล่านี้ไว้ในฤดูกาลหน้านะครับสำหรับต้นนี้ฟาวไปแล้วนะครับสำหรับปีนี้ไปเอาปีหน้าก็แล้วกัน โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ